ทำอะไรได้วะ โน้ พี่เขาเอาของขวัญมาให้
เอา อ๋อ
อ้าว
มันอาจจะเป็นยิงไอร้อนก็ได้
อ่า
กูอยากได้ชื่อหน่วย แบบว่าเราเล่นแบบเป็น ลูกเสือเราอยากได้ชื่อหน่วย
มึงเคยแบบเขาขายมันมันจะมีหนูหมู
ชื่อหน่วย
หมู่ใช่ หมู่เสือ หมู่กระทิงู
หม กระเทียม
หมูกระเทียมนี่แหละ
ตุ๊ด
มันเหมือนซาติสไฟเหี้ยเลย
ไหน
โอ้
แต่มันมีสีข้างบนนะ
กูได้ของสำคัญมาแล้ว
เอามาดูก่อน
เฮียวิงบอก ทำไมบิงบองแบน
ใจเล็กๆมันเจ็บ
ไม่ถึงนี่หว่า
อยู่ ลับๆกับสิ่งหลอกลวง
อืม
ไม่ถึงไม่ถึง
อืม
ไม่ถึง ไม่ถึง
เอาเรื่องมาหนึ่งก่อไว้ก่อไว้ ปีก
แต่ปอนแต่ด้านซ้ายมึงแม่งมีกระบองเพชรอยู่สามดอกอะดักภาพมึงไว้อะ
ไอ้คิดว่ารูน่าไปได้ปะ
ข้างบนหัว
แป๊บหนึ่งไหน
ดูนู่นอะ
กูสังเกตการณ์อยู่เฮ้ยมันมันมีหินขึ้นต่อนะ
ปอนถ้ามึงอยากเสี่ยงอะ
แต่มึงจะติดกระบองเพชรอะ
ด้านซ้ายอะแม่งมีกระบอกเพชรอยู่
อืม
ไอ้เหี้ยยังเหลี่ยงกันได้
เออ
เอาน้อยออกหน่อยน้อย
โดนเพิ่มอีก
เอา ติดต่อ
โอ้โห
เออ
โอ้โห ไอ้น้อยดึงออกหน่อย
ทิม ตายไปแล้ว
ไอ้ปอยยังไม่ตาย
ก่อน
ไหน
ไอ้ปอมันโดนคอมโบ
ไอ้ปอมันโดนเชนดีซีก็อยากไม่ได้
เฮ้ยอาจจะทันนะ
หมดแล้ววะ
เพราะหนามกำลังไป
เริ่มแล้วอ่ะ กูมีสองทางเลือกระหว่างมึงโยนไอ้ปอนทิ้งลงไปข้างล่าง
เฮ้ยปอนฟื้นเฮ้ยเกือบฟื้นไม่โดนหนามต่อ
โอ้
โอ้กูโดนเชลซี
ไอ้ปิ๊ก ปิ๊ก
กูโดนเชลซี กูโดนเชลซี
อ่านอนคู่เลย
ไอ้เหี้ยก็มองเป็นช่วยปิ๊กไอ้เอา
ไอ้น้อย อ่ะเอาบิ๊กบอลใส่ไปดูดิ
ถ้าเราวิ่งใส่พายุพายุมันจะพาเราบินปะ
เออวะ
โอ้ร้อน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 กูร้อนยังไง
เอาเอาร้อนร้อนร้อน
ร้อนร้อนร้อนอ้าวเอาใครผิดไปแล้ว
เอา ปอน
ไอ้ปอนไป
หูปอน
ไอ้ปอนไปไหน
ปอน
หายไปไหนกันหมดละ
อ้าว
เฮ้ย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 
ปีก กูทิ้งกระบอกไว้ให้
เฮ้ยปอ
ไม่
แล้ว
น
ฝากด้วย
ไม่ปอน
อ้า ช่วยกูด้วย
ปอน
คือถ้าถ้าถ้ากูซื้อไม่ไกลก็คือกูอยู่ข้างหน้ามึงปะ
อันนี้แผนลับแผนลับสองใช่ใช่ใช่แผนลับสองเราด้วย
ใช่ใช่
นี่มึงเห็นนู่นปะ แดงแดงอ่ะ
ไหนไหน อ่าเห็นเห็นเห็น ทำอะไรได้วะ โน้ พี่เข้าของขวัญมาให้
อะไรวะ อ้าว เด็กเหี้ย
โอเคกูยังรอดอยู่มันไม่กล้ามา
โน้อยากได้คนกล้าตายปะ
ทำไมวะ
จะเรา
ปี
โอ้โห
มาช่วยแล้ว
มึงไม่ตายใช่ไหม อ้าว
เอา
บรมันมันไปแล้ว
ช่วยยังไง ไปแล้วอะ
มันมันมันไปแล้ว
กูโดดมาตรงนี้ได้ปะตรงนี้ได้ปะเกาะเกาะเกาะเฮ้ยไม่เอาเลยไม่เอาไม่ได้ เชี่ยแล้วอ่ะ
ดังตุบเลย ไอ้พี่
โอ้ย
ระเบิด
ไอ้
ระเบิด
my god น่า ระเบิดแม่ง
โน
เฮ้ย
โน
เฮ้ย
เดี๋ยวเพิ่งนะ มึงเห็นคนเหมือนกูใช่ไหม
ตรงนู้นใช่ไหม
ใช่
คะ มันโผล่หัวมาเรื่อยๆเลยเพื่อน
เอาไม่ดิ
อะไรวะ
ไหน
มันนี่ดิ
เอ้ ย
โอ้โหโหโห
เฮ้ย
ซักไหมบร
อยู่ไหนวะ
ไปไหนแล้วอ่ะ
มันมันหายไปแล้ว
มันคือวิญญาณร้าย
มันมีเฮอร์เลอร์อย่างงี้ด้วยเหรอ
นั่นน่ะดิ
ใช่มันมี
เฮียเกมผีป่ะ
ยานร้ายกายร่าง
เชี่ย
ไม่มีใครยับยั้งเธอได้
เออ
จุดแคมไฟเลย เฮ้ยเฮ้ย
นี่เดินสวงสวรรค์
ว้าว
โอ้
เอ้า
โอ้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 ย
โอ้โอ้โอ้
ลงมาก่อนลงมาก่อน
โอ้กูกูน็อกกูน็อก
ปิ๊ก ชิบหาย ไอ้ปิ๊กมึงหิวหรือมึงอะไรพูดมา อะไรนะมึงหิวปะ
ยัดข้าวยัดข้าว ยัดข้าวยัดข้าว
มึงหิวใช่ไหม อ้าว
ไปตื่นแล้วตื่นแล้ว
ตื่นแล้วนี่
อ๋อ
ชิบหายแล้ว
รู้ติดพิษอ่ะ
พี่ยังอยู่
กูกูไม่อยากบอกอ่ะ
<laughs>
ว่างไปดูอริยมหน่อย
ได้เพื่อน <laughs> ขึ้นยังไง
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก่อนขึ้น
อย่าอย่าอย่า
หลังก่อน
เฮ้ยปิ๊กมึงขึ้นไปก่อนเลยเพื่อน
หลังก่อนนะหลังก่อนนะ เฮ้ยถูกใคร
เฮ้ย
โอ้ย
อะไร ว่าไอ้ดิดปะ
อะไร
มองไม่เห็นอะ ทำไมไม่เห็นอะไรไม่รู้
มันคืออะไร มันคือ
ไหน
เรื่องแสง
ป่องป่อง ไอ้ป่องป่องนี่คืออะไร
มันอาจจะเป็นยิงไอร้อนก็ได้
อ่า
อ้าว โอ้ยเหี้ย
no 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 no
ไข่ดาวไหม
เพิ่นกำลังต้องการ
อ่า
อ๋อเอ้า
ไม่
เออ ไข่ดาวไหม
พี่ป่ายเพื่อน
ฮะ เกิดอะไรขึ้นวะ
โอ้โห
ตุ๊บ
ขึ้นมา
เกือบตาย
เพื่อนกูหลับ
มีคนหลับ มีคนจะหลับ
โอ้
ก็คือจุดจบ
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ทางมันตัน
หมดด้วยสี่คน
It's okay อ่า
อ้าว เฮ้ย ฮะ
ลูกมีคำพูดจะบอก
อะไรวะ
แล้วกัน
เดี๋ยวมึงคนเดียวแล้ว
เออฉีด เดลิป๊อป อ้า
วันโลอาโลโป๊ะหัวแตก
เหี้ย
เย้ จุดจบ